สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับ สวัสดีวันนี้นะครับ เป็นวันที่วันที่ดีนะครับของสมาชิกนะครับ วันนี้นะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้ นะครับคลิปที่ผมจะทำขึ้นนะครับ ขอให้สมาชิกที่ดูนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้โชคดีแบบโชคดีแบบโชคดีแบบโชคดีนะครับเนาะเออนะครับ ขอให้โชคดีแบบโชคดีไม่รู้ว่าจะพูดโชคดียังไงแล้วนะครับงวดนี้ก็ขอให้มานะครับ ก็เป็นประจำนะครับ เป็นประจำของในทุกๆงวดนะครับ ในวันหวยออกนะครับ เช้าเช้าแบบนี้นะครับ เช้าเช้าสายๆนะครับ ก็จะมาดูว่าเลขไหนนะครับ ก็เลขไหนตัวเลขไหนที่มาหลายสูตรนะครับ มีกี่สูตรบ้างนะครับ ในแต่ละตัวเลขนะครับ ก็จะมาดูกันนะครับ ก็จะมีนะครับทั้งเจ็ดสูตรนะครับหกสูตรสี่สูตรสามสูตร แล้วก็จะเป็นในสองสูตรนะครับ ก็เอาคร่าวๆนะครับ ในงวดนี้ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ประมาณเก้าตัวนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะ ได้เลขเด่นนะครับ ตัวเด่นตัวไหนนะครับ ในงวดนี้ไม่ได้ลงสูตรสี่เก้าเก้านะครับ แล้วก็สูตรสิบเก้าปีนะครับ แล้วก็จะเป็นในสูตรสามตัวสี่ชุดนะครับ ซึ่งก็หวังว่านะครับ ถ้างวดนี้นะครับ สูตรสี่เก้าเก้า สูตรสิบเก้าปีนะครับ แล้วก็สูตรสามตัวนะครับ สี่ชุดเนี่ย ถ้าเข้านะครับ เดี๋ยวในงวดหน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีเนาะนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มา สองสาม งวดแล้วนะครับ สูตรสี่เก้าเก้า แล้วก็สูตรสิบเก้าปีนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าเลขไหนนะครับมาเยอะสุดนะครับ เอาเลขที่มาน้อยๆนะครับ ก็จะมี ห้าแปดนะครับ ก็ทั้งตรงแล้วก็กลับนะครับ ห้าแปดนะครับ แล้วก็สองเจ็ดนะครับ ห้าแปด แปดห้า สองเจ็ด เจ็ดสองนะครับ สองตัวนี้สองคู่นี้นะครับ มาทั้งหมดสองสูตร นะครับ ใครชอบเลขนี้นะครับ สองตัวนี้ก็เตรียมตัวเฮนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสอยู่นะครับ ทุกตัวเลขนะครับจาก หนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่ง ถึง เก้าเก้า นะครับ มีโอกาสออกได้หมดนะครับ ตัวเลขนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับ ว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นใน ตัวนี้นะครับ เก้าสอง นะครับ แล้วก็สองเก้า นะครับ เดี๋ยวเราเขียนกลับให้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น ในหกศูนย์ นะครับ หกศูนย์ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ซึ่ง อ๋อ มีตัวกลับอยู่นะครับ หกศูนย์ศูนย์หก นะครับ ก็ สองคู่นะครับสองคู่นี้ให้มาสามสูตรนะครับ นี่เลยครับใครชอบสองคู่นี้นะครับก็มีลุ้นมีโอกาสที่จะมานะครับ ต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็นในสี่สูตรนะครับ ก็จะมีสี่เก้า เก้าสี่ แล้วก็ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ นะครับ หนึ่งสองสาม ก็ประมาณนี้นะครับ ให้มาสี่สูตรนะครับ มีสี่สูตรนะครับที่ให้มาเลขนี้นะครับงวดนี้นะครับเลขให้มานะครับตรงกันคล้ายกันหลายสูตรเนาะนะครับต่อมาก็จะเป็นในที่ในหกสูตรนะครับ หกสูตรก็จะมีตัวนี้เลยนะครับ ห้าเก้า เก้าห้านะครับ ก็มีทั้งหมดนะครับให้มาหกสูตรเนาะมีตัวเดียวนะครับ หกคู่วาซานหกสูตรนะครับอ่า นี่นะครับ แล้วก็จะมีเลขนี้นะครับให้มาเยอะนะครับเยอะที่สุดนะครับซึ่งผมก็ทีแรกผมก็ไม่ได้สะดุดตาหรอกนะครับก็มาไล่ดูนะครับเอ๊ะนะครับมันมีตัวเลขที่ เยอะกว่านะครับตรงห้าเก้าเก้าห้านะครับจะมีเลขไหนนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับเลขนี้นะครับให้มาทั้งหมดเจ็ดสูตร เยอะที่สุดเลยนะครับในบรรดาตัวเลขนะครับที่ บอกมานะครับก่อนหน้านี้นะครับเนาะก็จะมีสองสูตรสามสูตรสี่สูตรนะครับหกสูตรแล้วก็จะเป็นสี่สูตรนะครับก็ลองดูนะครับลองดูลองนำไปพิจารณาดูนะครับซึ่งก็หวังว่านะครับหวังว่าในงวดนี้นะครับจะมาในตัวเลขนี้นะครับซึ่งผมก็คัดไปในโค้งสุดท้ายให้ไปทั้งหมดแล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูโค้งสุดท้ายนะครับก็กดนะครับเดี๋ยวตรงท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวผมนะครับปักคลิปไว้ให้นะครับยังไงก็กดเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปเด้งขึ้นมานะครับก็ไปดูในโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับผมก็ลงทั้งสองตัวแล้วก็สามตัวให้นะครับยังไงก็เข้าไปดูกันนะครับแล้วก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับสำหรับมันก็จะมีตัวเลขนะครับตัวเลขที่มาย่อยๆนะครับมาหนึ่งสูตรสองสูตรนะครับสามสูตรนะครับมาสองสูตรเนาะส่วนมากนะครับแต่ผมก็มันไม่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 ค่อยได้ เน้นเท่าไหร่นะครับมันมันไม่ค่อยได้น่าสนใจเท่าไหร่นะครับก็ผมก็เลยไม่ได้จับมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเยอะนะครับเนาะเนี่ย เดี๋ยวมันจะเยอะนะครับเนี่ยก็สองสูตรศูนย์สองนี่ก็มาหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตร นะครับ ก็จะเป็นสามสูตรเนี่ยนะครับก็ก็ลองดูนะครับ เนี่ยศูนย์สอง อ่านะครับเดี๋ยวเลขมันจะเยอะนะครับมันก็นี่แหละครับเอาเอาเลขที่น่าสนใจนะครับยังไงก็ขอให้วันที่สิบหกนี้นะครับขอให้สมาชิกที่ดูคลิปนี้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับถูกหวยกันทุกคนทุกท่านนะครับใครเป็นหนี้อยู่นะครับก็ขอให้หมดหนี้หมดสินเร็วๆนะครับใครรวยอยู่แล้วนะครับก็ขอให้รวยๆเฮงๆขึ้นไปขึ้นไปนะครับยังไงก็ หวังว่านะครับแต่ละคลิปที่ผมจะทำขึ้นนะครับตั้งแต่นะครับวันที่สองวันที่สามเป็นต้นมานะครับของงวดนี้นะครับงวดวันที่สิบหกนะครับหวังว่าแต่ละคลิปที่ผมจะทำขึ้นนะครับหวังว่าสมาชิกนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับหวังว่านะครับใครโชคดีแล้วนะครับอย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญทำทานเนาะก็จะได้ต่อดวงเสริมดวงนะครับเสริมบุญของตัวท่านเองนะครับผมเชื่อว่าถ้าเราเป็นผู้ให้แล้วนะครับเราก็จะได้เป็นผู้รับที่ดีนะครับสำหรับก็ลองดูนะครับสูตรลับก็จะประมาณนี้นะครับสูตรลับ นี่แหละครับ ก็ไปตรงกับเลขดังเนาะไปตรงกับเลขดังนะครับก็ถ้าชอบก็มันก็ไปตรงกับป้ายทะเบียนรถผมนะครับยังไงก็อย่าลืมนี่ครับอย่าลืมกันนะครับป้ายทะเบียนรถนะครับซึ่ง ป้ายทะเบียนนะครับห้าแปดสามมันชอบออกต่อเนื่องกันมานะครับ ก็เหลืออะไรอะเหลือเหลือ แปดสามอ่ะแปดสามออกไปแล้วนะครับเหลือห้าห้าสามไม่แน่ก็อาจจะวนกลับมาห้าสามเหมือนเดิมก็ได้นะครับหรือจะเป็นห้าแปดนะครับหรือจะเป็นป้ายแดงนะครับ ก็จะเป็น ก่อนจะมาเป็นป้ายนี้เนาะนะครับก่อนจะมาเป็นป้ายห้าแปดสามนะครับมันก็เป็น แปดสามเก้าหนึ่งนะครับนี่ อ่านะครับก็ลองไปดูนี่ครับไม่แน่นะครับอาจจะโชคดีถูกสามตัวก็ได้นะครับคนจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับหรือจะเป็นห้องนี่นะครับ ห้องเบอร์ห้องที่ผมอยู่นะครับศูนย์เจ็ดเก้านี่นะครับบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะเอาเลขใกล้ตัวนะครับนำมาจับนะครับก็เป็นได้นะครับเนาะอ่ะนะครับก็ขอให้สมาชิกทุกๆท่านโชคดีนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ